คำว่า 明 คำนี้แปลว่า สว่าง ฉลาด เข้าใจ แต่สำหรับคลิปนี้เราไปดูคำว่า 明 ที่แปลว่า ต่อไป ถัดไปกันค่ะ 明天 明天 พรุ่งนี้ 明晚 明晚 คืนพรุ่งนี้ 明年 明年 ปีหน้า 明春 明春 ฤดูใบไม้ผลิหน้า มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ